เรื่องแฟนที่กำลังจะเลิกฟื้นมาแต่กลับได้ยินเสียงในหัวเธอ
น่าหงุดหงิดจะมาเซเว่นก็ไกลเหลือเกิน โอ้ยโยยโยยฉันตายแล้วเหรอเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเลย ตัวบ้าอะไรเนี่ยกินได้ไหม
นี่ดิฉันกินไม่ได้นะ
เอาหรอหรือเป็นนางฟ้า
ฟังนะคะคุณเฟยเฟย
ก็ได้ค่ะ
ตัวตนคุณตายจากอุบัติเหตุไปแล้วค่ะแต่ว่าวิญญาณคุณกำลังจะได้เกิดใหม่แทนที่คุณฟางเฟยค่ะ
ฮะ จริงเหรอเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้แล้วคนคนนั้นล่ะ
วิญญาณเธอไม่สามารถเข้าร่างได้แล้วค่ะดวงคุณกับเธอผูกกันพอดีค่ะถึงเวลาที่คุณต้องไปแล้วค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ณโรงพยาบาลจิงเชย
ฟื้นแล้วสินะ
เฮ้ยนี่แกเป็นใคร
อย่ามาทำเป็นไม่รู้นะฟางเฟย
นี่พ่อหนุ่มฉันไม่รู้จักนายฉันเป็นถึง คุณหนูเชียวนะอย่าคิดกล้าทำอะไรไม่ดี
อย่ามาแกล้งโง่หน่อยที่เธอทำแบบนี้ก็เพราะไม่อยากเลิกกับผมใช่ไหมล่ะ
ผู้ชายคนนี้บ้าหรือเปล่าหลงตัวเองอะไรขนาดนั้นกัน
นี่เธอ
อะไรของนาย
อะไรเนี่ยปากของเธอไม่ได้ขยับเลยนะ
อะไรของผู้ชายคนนี้กันดูทะแล้วคงจะมาทำอะไรไม่ดีกับฉันแน่เลย
ฮะ
นายเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย
หรือว่านั่นคือเสียงในหัวเธอจริงๆ
เสียงคนเปิดประตูเข้ามา
อะไรอีกเนี่ย
พี่สาวพี่เป็นไงบ้างคะ หนูเป็นห่วงพี่มากเลย
เป็นแบบนี้นี่เองพอฉันรับแกวิทยุเธอก็จะแกล้งทำเป็นว่าฉันทำตก
ค่ะ
นี่วิหวาได้ยินเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่เธอไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะ
พี่คิดว่าคือเสียงในหัวเธอ
แต่ว่าที่เธอบอกมาพี่ฟางเสียนางไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะ
ใช่
นี่พี่คณะค่ะ
เป็นอย่างที่เธอพูดจริงด้วยค่ะพี่
โอ้ยพี่คะ พี่เกลียดฉัน แต่ไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้นะคะ ฉันขอโทษ
ทำไงดีเนี่ยเอาเป็นว่าพาฟางเซียนไปก่อนนะ
เอิมได้ค่ะพี่
ทำไมพวกเขาถึงไม่ทำอะไรเลยล่ะ
ปะกันค่ะพี่ฟางเซียน
ดา เดี๋ยวสิ
นี่เธอ
นายเนี่ยควรระวังนะดวงนายดูโชว์คล้ายมากเลย
นี่เธอ
ไปคุยโทรศัพท์เสร็จ
แปลว่านี่คือร่างของคุณฟางเฟยจริงๆหรอเนี่ย
ไปฟางเฟยกลับบ้าน
บ้านไหนอะนาย
ไว้ต่อแอฟ2ถ้าทุกคนชอบนะ